ที่ตามวนเลยแต่ละคน
ที่บอกมากล่าวนะครับ กลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เข้าไป
จุด เอาดอกไม้
จับเบอร์ในมือนี้นะครับ
วันเย็นสบายเป็นวันพระ องค์กล่าวแม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่เด้อบรรดาลูกหลานปู่มือละ
ขอพรอวยชัยให้ได้โชคดีมื้อนี้ขอ ให้ได้เบอร์หนึ่งก่อนเด้อ หลังจากที่ได้เบอร์แล้ว นะครับท่านนายกเพิ่นก็สินำทีมงานนี่มา
มาท่านลองมา
มาท่านเลยครับ
มากัน
คันเลย คันเอา คัน
คันแล้วจะมาเอาทูบ
พยายามเมือง
ยกขันเลยยกขันกันยกขัน
จุดใหม่ๆทูบเพิ่นอยู่ตั้งนี่หน้าบ้านเพิ่น หน้าบ้านเพิ่นตั้งนี่เออนี่ล่ะว่าหน้าบ้านเพิ่นนี่
มันจะยืดเนี่ยมันยืด มันยืดจากสามสิบสี่แต่ว่าตัวมันตัวใหญ่เนี่ยมันต้องแข็ง
ทำกันนะสายสี่เลยเรื่องนี้
แต่ว่าเสือน่ะเป็น M L L เสือเป็น L แต่ว่าที่ไหนว่าเสือ
นี่เด้ ตัวโป้ใหญ่ออกเขาบอกเก่า บอกเอาอะไรว่าอย่าแต่เพิ่นเพิ่นมีอยู่
ถูกทุกคนเราบอกถึงคนคนเป็นจีละ ที่มาขอพร
นะผู้ใด
สวัสดีครับ
เอาถูกไม้ปูเกาดอกไปเนี่ย เดี๋ยวปูชีบอกเพิ่นอ่าลูกพวกทุกคน ปู
นี่เปลี่ยน
อย่าอย่ามันอีกนะ
เราห่อนเด้อห่อนแล้ว
แย่ละ
นี่เด้อปู
ที่ผม
เออตั้งแต่เออมาขอพร
หัวลูกตั้งแต่ย่างเข้ามา
ก็ไม่ยินดียินงามชวนปูปูยินดีแล้ว เดี๋ยวนี้สิช่วยให้ลูกให้หลาน
เสือเสือ
เอาบสุผู้ทุกคนแล้วลูกหลานที่
ผู้ใดท่านได้ได้ก็พากันเอา
ยกยกขันเลยครับเออยกขึ้นสิเลย เออแล้วก็เดี๋ยวก็ว่างไว้ให้เพิ่น มาอธิษฐานต่อ ต่อกันครับ
ให้แม่ธรณีพระภูมิเจ้าที่อยู่แทงนี้จงรับรู้ในคือกันนั่นละทุกด้านหรือว่าแม่ตะเคียนหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเขตแห่งนี้ละพร้อมปู่ที่ตาแสงเฮาเนี่ย ความน่วย
เอาไปจุดเอาไปจุดที่หันเราไปจุดที่ฝุ่นก็ได้
เอามีแนวขีดบ่
เอา
ทูบยาวให้เต็มเต็มเลย
เอายาวเลย อืม
เครื่องบ่เอาเอาเอาให้เต็มชุดเลยให้ชุดเลย
เอาตามปูบอก
แล้วรับเสียง เสียงเล่าโดนเติม
นี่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  อยู่ทั้งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเด้งเดี๋ยวมันจะเด้งเราจุด
จะเฝ้าจุดให้แล้วบนทุกคนก่อน
เราตั้งสติ แล้วเราก็ระวังเสื้อนะมึงมันหางมันสีแดง
นายสร้างเด้
เห็นยังไงโอ้
ย
ขัน
รอแต่ว่ามือเนี่ย
คือคือว่าจิ
ที่เป็นตัวตัวว่ามันเป็นสร้างกุญแจได้
เดี๋ยวเอา
มันบ่ใช่มันบ่ใช่มันบ่ใช่แบบนั้น
บอกความนี้ว่าว่าแม่นผู้เฒ่าได้เอิ้นคนแก่ประสบการณ์
เออ คนที่ว่ามันต้องแก้ประสบการณ์แต่ว่ามันจะเป็นคนอย่างเด้มันบ่เกี่ยวกันที่ว่าคนใหม่มีคนพอ
อ่า
แล้วเฮาบ่เกี่ยวไว้ผู้ใดนี่ก็ถือไว้ได้
พวงมาลัยน้ำดอกไม้น้ำแต่ว่าปูเพิ่น
แก่แล้วเอาทุบเครื่องบ่เอาเพียทูบเกี่ยวมาให้แล้ว
ทูบเครื่องบ่เอาทูบน้อยบ่เอา
ทุกๆคนจงประสบความสุขความสำเร็จในทุกๆด้านการเงินการงานเฉพาะงานที่หวังอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะให้ประสบความสำเร็จทุกๆคนให้ได้ตำแหน่งที่หวังให้ได้ตำแหน่งที่ว่าอย่าให้มันข้าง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 ให้ขาดลอยไปเลยปุยสนาปัญญาสปะคันโดปุตวาปุชนาปมีคน ใหม่มีคนมาดูแลมีความคิดใหม่ๆมีความคิดที่ดีขึ้นมา
จุดตะแกรงแล้วว่าอยู่ในเฮียนเดียวแต่ละสี่เงาเนาะว่า
เดี๋ยวนี้เลยจุดทุกคนว่าให้แล้วทุกคนก่อนมันคือคือบ่เถียง
บ่เอาจุดไว้สองดอกอยู่หันเฮาก็ไต้ธูปจุดอยู่หันเลย
ครบครบแล้วแม่นบ่ผมเอาขึ้นให้ปูมันบ่
เออมีทุกคนแต่เฮาก็ซอยกันปฏิบัติดูแลในส่วนนี้อย่าให้เสียหายรักษาไว้คุ้มครองบ้านเมี่ยงไว้ดูแลไว้
ผู้ใดบอกมาแล้วก็เขียนเตรียมธูปไว้คนละเก้าดอกเก้าดอกย้ำมันขึ้นจุดความพวงมาลัยกับ
เปียเปีย เปียเปียเปียปูปูหัวหัวดี นิสัยดีมีศีลมีธรรม มันจะผ่านในตัวเมืองอยู่ มาถึงเวลานี่ล่ะมันจะได้ทุกคนถือมาไล่
เตรียมถูกว่า
เออเตรียมจุดเลยลูกเตรียมจุดเลยเตรียมจุดที่บอกเพิ่มเพิ่ม บอกกันหมดแล้วเมื่อนี้
ขอพรนำแม่เพราะคนอยู่นำกัน
คือคนจะได้หูจักหมด
ขายนี่คือบาทละห้าหมื่นหรอก
มองหันทั้งด้านหลังเพิ่น ประตูเฮียนเพิ่นอยู่ทางนี้หันหน้าไป
สุตาปุญญาสนาปุชกวะปุญญเคนะปัญญาสุเนปุปัสสปะปัญญกตววิยาปัญโยยสเม ก้มลงจะน้อยก้มลงขอพรปู เหมือนข้าโลกข้าละวะหรือละบาดในรอบนี้ละ เอมาปุชเนปุปัสสปะปัญญกตวริยาปัญโยละสมิงทุกคนได้เป็นโชคเป็นชัยเด้อบาดนี้เวยสนาปัญญคสมาปุญญาเชติเมเคนะเวยชัญโยปุญญาเชติวาปัญโยให้ลูกหลานปูประสบความสำเร็จเด้อปูสีตาแสงจงซอยกันบานนี้ส่วนปูปูยินดีส่วนปูสีตาแสงก็ซอยลูกซอยหลานทุกคน อ้าวประสบความสำเร็จเด้อสาธุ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 ประสบความสำเร็จทุกคนให้สมบัติให้ได้ให้ได้ทุกคนผ่านฉลุยทุกคนลูกหลานปูด้วยพรที่ปูเป็นหายทุกคนทุกคนอาสาธุบาน ไปจงนั่งขึ้นไปขอพรปูไปขอตาปูไปเมย์ว่างไปเมย์ละ
คนรุ่นใหม่หัวใจประชาชน คนรุ่นใหม่หัวใจประชาชน